สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสร้างความคุ้นเคยนะครับ เกี่ยวกับ Timeline ของโปรแกรม KineMaster นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้นิ้วกันนะครับ Timeline ก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา กดที่ปุ่ม play นะครับ ก็ จะสังเกตเห็นว่านะครับ layer ต่างๆนะครับ ก็ประกอบไปด้วย คลิปวิดีโอนะครับ transition นะครับ แล้วก็มีภาพนิ่งด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรนะครับ เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมลองหยุดก่อนเนาะ แล้วก็ ใช้นิ้วนะครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ คราวนี้อีกนิดนึง ให้ทำนิ้วอย่างนี้นะครับ เป็นการ zoom in นะครับ เข้าไปที่ Timeline นะครับ เดี๋ยวดูนะ ปึ๊บ นะครับ เป็นการซูมนะครับ ในกรณีที่เราต้องตัดต่อนะครับ อย่างละเอียดนะครับ จำเป็นจะต้อง zoom in zoom out นะครับ เข้าไปยัง Timeline นะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดได้มากขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรา จากทางใช่ไหม เรา ทำนิ้วให้แคบลงนะครับ อย่างนี้ก็คือ ถ้าเกิดในกรณีที่คลิปเรามีเยอะๆนะครับ การทำนิ้วให้แคบลงนะครับ เหมือนการซูมเอาท์ครับ ก็จะเห็น Timeline ทั้งหมดนะครับ ของเรานะครับ ก็แค่ zoom in นะครับ ซูมเอาท์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้สังเกตนะครับว่า ตรงคลิปวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษร อย่างเช่น ตรงสีแดงๆนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างเถิบลงล่างสุดเนี่ย ที่ตรงนี้ก็จะเป็น เสียงดนตรีนะครับ ดนตรีประกอบนะครับ เราก็ถ้าเกิดว่าเราถ่างนิ้วนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็จะเห็นว่า จะมีจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ transition นะครับ เห็นไหมครับเรามาอย่างนี้ปุ๊บ คราวนี้เมื่อเราเอานิ้วนะครับ จิ้มลงไปนะครับ ที่คลิปวิดีโอนะครับ ยกตัวอย่าง ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็น คุณสมบัติของวิดีโอนะครับ ว่าเราสามารถที่จะ ทำอะไรเกี่ยวกับวิดีโอตัวนี้ได้บ้างนะครับ ซึ่ง option ก็จะอยู่ย่อยลงไปนะครับ อย่างเช่นพวกตัดอย่างเงี้ย ก็จะมีวิดีโอต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อน Timeline มาอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถตัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอานิ้วมาจิ้มที่ตัวอักษรนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติของตัวอักษรนะครับ การ พิมพ์ฟอนต์ลงไป นะครับ แล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ คราวนี้นะครับสังเกตนะครับว่าณตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆยาวๆนะครับ เป็นช่วงเวลานะครับที่ฟอนต์แสดงนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการย่อตรงนี้ให้สั้นลงนะครับ ก็ใช้นิ้วเหมือนเดิมนะครับ จิ้มลงไปหนึ่งครั้งนะครับ สังเกตว่า จะมีจุด 4 จุดนะครับ จุดเล็กๆนะครับ ต้องสังเกตจริงๆนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถใช้นิ้วชี้นะครับ จิ้มค้างนะครับ แล้วก็ลาก อย่างนี้ได้นะครับ เราจะเอาแค่ช่วงไหนนะครับ ที่ให้ตัวอักษรขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็เอานิ้วชี้นะครับ ลาก Timeline นะครับ เมื่อเราต้องการประมาณนี้แล้ว ก็ให้กดตรงนี้นะครับหนึ่งครั้ง โอเค คราวนี้ การเลื่อนนะครับ การเลื่อนตำแหน่งนะครับ ให้จิ้มค้างนะครับ คือปกติเรากดอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถย่ออย่างนี้ได้นะครับ ยืดอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดการจิ้มค้างอะครับ ปุ๊บ มันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ อันนี้คือการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็ ลองฝึกกันดูนะครับ คิดว่าถ้าฝึกตามนี้นะครับ เราก็จะมีความคุ้นเคยนะครับ เกี่ยวกับ Timeline ระดับหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไป ตัดต่องานจริงกันครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ